สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่อยู่ใน SketchUniverCity ครับแล้วก็คนที่ติดตามอาจารย์ป้อมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายวิชาการสร้างโมเดล 3 มิติ จากไฟล์ AutoCAD เพื่อใช้ในการคิดปริมาณวัสดุสำหรับงานก่อสร้างบ้าน 1 ชั้นนะครับ เราจะใช้โมเดลบ้านนะครับที่กำลังก่อสร้างจริงในโครงการแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างบ้านนะจัดสรรที่อยู่ในอำเภอมวกเหล็กนะครับของเสี่ยเจี๊ยบ โครงการนี้นะครับก็คือนะครับโครงการที่อยู่ในวิดีโอนี้แหละครับ โอเคนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าใครคือใครบ้างในโครงการนี้ผมนะครับสุริพงษ์สงการอาจารย์ป้อมแอดมินเพจบ้าน SketchUp แล้วก็แอดมินช่อง YouTube SketchUp Home แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Sketch University ด้วยนะครับผมจบปริญญาตรีปริญญาโทวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีประสบการณ์งานก่อสร้างโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สแล้วก็ ระบบพลังงานทดแทนนะครับ Renewable Energy นะครับซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างนะครับยาวนานเลยนะครับอยู่ในธุรกิจนี้ประมาณ15 ปีนะครับจากนั้นมาก็อิ่มตัวออกมาตั้งบริษัทนะครับชื่อบ้าน SketchUp พัฒนาโปรแกรม SketchUp นะครับ Extension เสริมแล้วก็ทำหลักสูตรออนไลน์แล้วก็หลักสูตรออฟไลน์ on-site นะครับเป็นที่ปรึกษาองค์กรต่างๆด้วยผมหลงรักโปรแกรม SketchUp นะครับและคิดว่าโปรแกรม SketchUp เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ครับโดยเฉพาะในหลักสูตรนี้นะสำหรับคนที่เป็นช่างคนที่มีความรู้หน้างานคนที่มีความรู้เรื่องการก่อสร้างบ้านมาอัปเกรดตัวเองนะครับ คนที่จะเข้าเรียนวิชานี้ได้นะครับจะต้องนะครับมีพื้นฐานโปรแกรม SketchUp ซึ่งก็ง่ายๆเลยไปเข้าเรียนนะครับในหลักสูตร SketchUp Zero to Hero 88 ตอน ซึ่งนะครับอยู่ในช่อง YouTube SketchUp Home นะครับ SketchUp เคาะ1ทีแล้วก็ Home นะบ้านเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เรียนในเว็บไซต์ sketchuniversity.com ด้วยนะครับก็สามารถในเข้าเรียนในรายวิชานี้ได้อย่างสบายๆขอแค่มีพื้นฐานนะครับ เราจะใช้คำสั่งพื้นฐานทั้งหมดนะครับในการทำงานครั้งนี้นะครับ โอเคครับก็ด้านนี้นะครับเสี่ยเจี๊ยบครับอันนี้ผมเองนะครับอยู่บริเวณนี้อันนี้คือเสี่ยเจี๊ยบนะครับเป็น developer เจ้าของโครงการนี้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับสร้างแล้วประมาณ10กว่าหลังก่อนหน้านี้เสี่ยเจี๊ยบเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับแล้วก็ ผันตัวเองมาเป็นนะครับ developer รายใหม่นะครับของวงการ ส่วนด้านนี้นะครับนายช่างอ้นเป็น ผู้ควบคุมงานด้วยแล้วก็เป็นวิศวกรผู้คุมงานนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง General Contractor โครงการนี้นะครับก็คอยช่วยเหลือผมนะครับให้แบบก่อสร้างในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผมในการให้ความรู้ผมนะในการที่จะนำมาใช้ในการทำคอนเทนต์ในการสอนในรายวิชานี้ด้วยต้องออกตัวไว้อย่างแรงนะครับว่าผมไม่เคยควบคุมงานก่อสร้างบ้านมาก่อนและผมเองไม่ชำนาญงานโยธาและก็สถาปัตยกรรมด้วยแต่ผมทำได้ผมเรียนรู้ได้ทุกคนก็สามารถทำได้และเรียนรู้ได้โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสายงานนี้โดยตรงผมยังทำได้ใช่ไหมครับทุกคนก็ย่อมทำได้ถูกต้องไหมครับแล้วก็ขอยกเครดิตให้นะครับด้วยนะกับ นะช่างทั้งหลายนะครับที่อยู่ในภาพนี้นะครับ ทุกคนด้วยมีหลายคนนะครับที่ไม่ได้อยู่ในภาพนี้นะครับ ก็ฝากขอบคุณด้วยนะที่ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้คอนเทนต์ในการทำงานครั้งนี้ด้วยนะครับ ไฟล์ AutoCAD นะครับที่ใช้ในงานนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนายช่างอ้นนะครับที่ให้มานะครับ ก็เป็นแบบบ้านนะครับ ซึ่งใช้ในโครงการนี้จริง ๆ ด้วย ผมขออนุญาตเสี่ยเจี๊ยบมาแล้วนะครับ บอกว่าได้นำมาเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้ความรู้ได้นะครับ ก็มีไฟล์ CAD นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับสร้างนะครับโมเดล 3 มิตินะครับ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะสร้างโมเดลแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องละเอียดเหมือนกันนะ คือละเอียดระดับหนึ่งอะแต่ไม่ได้ละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะโฟกัสไปที่ การคิดปริมาณวัสดุ นะครับ เพื่อจะใช้ประมาณราคาหรือประมาณนะครับจำนวนทั้งหมดวัสดุที่ใช้ในการทำงานครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเราเขียนละเอียดเลยมันจะไม่ทันถูกไหมครับในการทำงาน เพราะว่า assume ว่าสมมุตินะครับหรือตั้งสมมติฐานว่าเรายังไม่ได้งาน เมื่อเรายังไม่ได้งานหรือเราทำงานเนี่ยเพื่อแข่งกับเวลาหรือทำงานเร็วๆนะครับการสร้างโมเดลละเอียดเนี่ยมันอาจจะไม่ทันแต่นั้นเองนะครับในหลักสูตรนี้เราจะนะครับสอนวิธีการใช้คำสั่งพื้นฐานทั้งหมดเลย ในการสร้างโมเดล3มิติ เพื่อเน้นไปที่การคิดปริมาณวัสดุอย่างรวดเร็ว และยังได้โมเดล3มิติเพื่อใช้ในการทำงานต่อไปด้วยครับ เอาละครับ ขอย้ำนะครับ ขอเพียงแค่มีความรู้พื้นฐาน SketchUp Zero to Hero 88 ตอนเท่านั้น ก็สามารถที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรนี้ได้ แล้วผมมั่นใจมากๆนะครับว่าเมื่อเรียนจบแล้วนะครับ ทุกคนจะสามารถนำความรู้ที่มีในหลักสูตรนี้ไปใช้ทำมาหากินได้จริง เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้แน่นอนครับ